และช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงแล้วล่ะครับ คุณลูกเกดจะเลือกหนุ่มคนไหนไปดินเนอร์สุดหรูกับเธอ จะเป็นคุณบาส คุณฟิล์ม หรือคุณมิน และหนุ่มคนนั้นจะเป็นคนโสดหรือไม่ เราไปพบคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าคนไหนโสด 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 ทุกวันที่ผ่านมาเจอแต่ความผิดหวังพลาดพลั้งทุกครั้งเสียเวลาเสียใจอ่อนล้าและจะไม่มี
เนี่ยแหละ
จะให้ทำยังไงชีวิตต้องเดินต่อไปข้างหน้านาฬิกาของชีวิตไม่หยุด
เขิน
ได้แต่บอกตัวเองให้ยอมรับความจริงฝันต่อ
เขินมาก
เหลียวมองข้างที่รักจริง ไม่รู้ฝันคิดอะไรส่ง
เอาแล้ว
ใจไม่ดีไม่มีสักคน
ยังไงฮะ
โชคชะตาที่ทำให้ฉันต้องทนต้องอ้างว้างคนเดียวต้องเหงาต้องเปลี่ยวอย่างนี้ได้ยังไงถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งเสียงมาหน่อยอย่าให้ฉันคอยได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่งยิ้มมาหน่อยฉันยังคอยฉันยังคอยฉันยังคอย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 เธอมารัก ยังเชื่อว่าเธอนั้นมีจริง สักคนที่ไม่จริงและไม่ทำร้ายหัวใจ คนที่โอบกอดฉันไว้และพร้อมจะเดินไปด้วยกัน ถ้าคนไหนโสด ได้โปรด ได้โปรดมารักฉันทีถ้าคนไหนโสดได้โปรดส่ง
คุณลูกเกดเชิญด้านนี้ครับ เชิญเลยฮะ เป็นไงบ้างลูกตัดสินใจเลือกแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกโล่งค่ะ
พร้อมรับผลของการตัดสินใจไหมครับ
พร้อมค่ะ
ประจำที่ได้เลยครับเชิญเลยฮะ
สู้ๆต้องได้สิวะหญิง
ในเมื่อสาวโสดของเราเลือกเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหนุ่มๆทั้งสามท่านครับเตรียมตัวเปิดเผยธาตุแท้เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ เอาละเราจะเริ่มเปิดเผยสถานะของหนุ่มๆทีละคนนะฮะเริ่มต้นจากคนที่คุณไม่เลือกเขาก่อนทำไมถึงไม่เลือกคุณมินฮะ
คุณมิน น่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เคมีที่หนูรู้สึกอะค่ะเวลาที่มีต่อเขาอะค่อนข้างจะไม่แมทช์กันสักเท่าไหร่ค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันน่าจะไม่โฟลว์ถ้าถ้าเราเราเริ่มต้นกับเขาจริงๆค่ะ
คิดว่าเขาสถานะไหนครับ
ถ้าให้ไม่มองหญิงได้ไหมอะ
ได้เลยได้เลย
แล้วแต่หนูสิลูก
ชูไพ่ขึ้นมาเลยฮะ อ้าวมีเจ้าของมีเจ้าของนะฮะมีเจ้าของฮะแล้วก็มีเจ้าของด้วยนะฮะ อ่ะออกมาอย่างไรก็ได้อย่าออกมาโสดนะฮะไม่งั้นเกมตึงเครียดเลยนะครับมาลุ้นกันเลยฮะ และนี่คือธาตุแท้ของคุณมินครับ
โอ้
เฮ้ย พร้อมนะ
พร้อม
ใครโดนยิงบอกสถานะนะเว้ย
โอเค
Let's go
Go
โดน โดน
โดนแล้ว
โดนอยู่วะ
โดนแล้วดิโอ้
สถานะอะไรวะ
มีเจ้าของ
Let's go
แอคอาร์ตด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรกัน
โอ้ย โดนแล้วเหรอ
นั่นแหละโอ้ เด็กหล่อ กวนเหรอ
ใคร
ไม่หรอก
ใคร
แฟนเหรอ
ยังไงฮะ
แกเขาเป็นแฟน
ยังไงฮะ
คุณลูกเกดอยากรู้ไหมครับว่าสถานะผมจริงๆ คือสถานะอะไรครับ
อยากค่ะ
อยากรู้จริงเปล่านะ
จริง
พี่ๆอยากรู้กันไหมครับ
ครับ
สถานะของผมก็คือ
ในที่สุดก็ปรากฏตัวมาแล้ว คุณมินเป็นหนุ่มโสด คุณมินโสดมานานหรือยังครับ
โสดมาได้ แปด เดือนแล้วครับ
แปดเดือน
ใช่ครับ
แล้วเห็นลุคเขาแบบเหมือนจะแบบร้ายๆอย่างนี้นะ จริงๆ แล้วเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากด้วย
ใช่ครับผม
ความรักที่ผ่านมาคบกับแฟนมาเจ็ดปีเลยนะฮะ
ใช่ครับ
กับสาวโสดของเราเป็นไงบ้างฮะ
ก็ก็ดูน่ารักนะครับ แล้วผมก็อยากจะบอกว่าถึงวันนี้ไม่เรียกผมก็ไม่เป็นไรครับ แต่เราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้ครับ ครับ
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวออกจากรายการเราไปนะฮะรับรองเดี๋ยวมีสาวๆเข้ามาเยอะแน่นอนนะฮะใครสนใจหนุ่มโสดคนนี้เข้าไปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดฮะเปิดวาร์ปไปเลยขอบคุณนะครับ เรากำลังจะเปิดเผยสถานะของชายหนุ่มอีกหนึ่งท่านที่คุณไม่เลือกเขา ทำไมคุณถึงไม่เลือกคุณฟิล์มครับ
คุณฟิล์มเขาหนูรู้สึกว่า น่าจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่าค่ะเขามีความแบบว่า สำหรับหนูนะตอนที่หนูขึ้นไปมองตาเขาอะค่ะเขามีความแบบว่าเอ้ยเชิญชวนเป็นความขี้เล่นมีความน่ารัก
เขาเป็นสเปคคุณไหม
เป็นนะคะ
เป็น
เป็นผู้ชายที่น่ารักค่ะ
แต่พอมองตาแล้วกลับรู้สึกว่าไม่ใช่
กับรู้สึกว่า feel เพื่อนมากกว่าค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คิดว่าเขาสถานะไหนครับ
คิดว่า ถ้าโสดออกไปแล้วคนนี้ก็มีเจ้าของแล้วกันค่ะ
อ้าวงั้นชูป้ายขึ้นมาฮะอ่ามีเจ้าของมีเจ้าของไม่มองหญิงมาตูมว่าไงฮะ
ผมคิดว่าเขาโสด
เอา
ไม่ไม่ไม่โสด
ไม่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 
มีเจ้าของไม่เอาเลยนะแช่งไปเลยนะฮะเอาขอให้ออกมามีเจ้าของแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าออกมาโสดแล้วก็โอกาสเจอหนุ่มโสดคุณริบหรี่ลงทันทีเลยนะครับมาลุ้นกันเลยครับ และนี่คือธาตุแท้ของคุณฟิล์มครับ
นี่โอ้โหจุดจุดไฟด้วยของเจน
เลือกได้ไหมฉันเลือกอะไร
เดี๋ยวขอดอกไม้
ดอกไม้ครับ
ฉันเลือกไม่ได้ งั้นก็ขอเป็นตัวเลือกให้เธอเลยแล้วกันใจมันเพลอไปรักเธอก็เธอ
เดี๋ยวฝากพี่ไปตามคุณลูกเกดเลยครับ
ตามคุณลูกเกดนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
อ๋อพี่ครับพี่ครับอย่าเพิ่ง
ครับผม
พี่แล้วแหวนที่ผมฝากไว้ครับ
แหวนเหรอครับเออไม่ได้ฝากผมไว้นะครับ
อ้าวผมไม่ได้ฝากพี่ไว้เหรอครับ
เออไม่ได้ฝากไว้นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมลองหาดูครับน่าจะ
ลองลองลองหาดูครับ
ทำแหวนหายนี่ชะตาขาดนะ
คุณลูกเกดครับรบกวนโต๊ะดินเนอร์หน่อยครับ
เอาแล้วเกด
เอาเชิญครับ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
ตื่นเต้นหน่อย
ไอ้สบายนะ
หรอ
เชิญเลยนะครับเชิญล่างเลยครับ
เอ้าแล้วไอ้ผู้ชายไปไหนอะ
เอออันนี้เมนูพิเศษนะครับคุณฟิล์มทำให้สำหรับคุณลูกเกดนะครับ พร้อมนะครับพร้อมชมนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมแล้วชมเลยครับ
สวัสดีครับคุณลูกเกดเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
ตอนนี้หิวข้าวยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ
อืม
อ่าแต่น่าเสียดายจังเราไม่ได้ไปกินดินเนอร์ด้วยกัน อืมผมอะมีความในใจอยากจะบอกคุณลูกเกดอยู่ในซองที่อยู่ใต้จานนะครับ คุณลูกเกดลองเปิดอ่านดูสิ
อุ้ยใต้จานนะใต้จานนะใต้จานนะ
ยังไงฮะ
ใต้จานนะ
โสดหรอ
ยังไงฮะ
เกด
ดูลองเปิดดู
เกดเลยลูก
เกด
ยังไงลูกช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อยคือยังไงลูก
ใช่
ต้อนรับน้องใหม่
โสดสาม โสดสามเท่านั้น โสดสาม
โอ้ my god
และชายหนุ่มที่ไม่ถูกเลือกอีกท่านหนึ่งฮะคุณฟิล์มเป็นหนุ่มโสด โสดมานานหรือยังครับ
โสดสามไป
อ่าโสดมาปีกว่าแล้วครับ
โสดมาปีกว่าแล้ว
ใช่ครับ
บอกว่าเวลาอยู่กับแฟนเนี่ยชอบทำเสียงสองเสียงสามนี่จริงป่ะฮะ
จริงครับเป็นคนขี้อ้อนแฟนนะเพราะว่า ติดติดแม่ด้วยในส่วนหนึ่ง
เอาสมมติสมมติลองเรียกชื่อคุณลูกเกดแบบเสียงสองเสียงสามเนี่ยฮะ
คุณลูกเกด
เฮ้ย ไหนแล้วแบบ ลูกลูกเกดทำไมไม่เลือกทำไมเธอไม่เลือกเรา
ลูกเกดทำไมไม่เลือกเราอ่ะ
เราชอบเธอรู้ไหม
เราชอบเธอนะ
โอ้น่าจะได้จริงนะแต่ไม่เป็นไรผมเชื่อว่าเดี๋ยวออกจากรายการเดี๋ยวต้องมีสาวๆ ดี เอ็ม มาเยอะแน่นอนนะฮะใครสนใจหนุ่มโสดท่านนี้เข้าไปที่ Facebook รู้ไหมใครโสดนะเปิดวาร์ปไปเลยขอบคุณนะครับ หนุ่มโสดปรากฏตัวมาแล้วสองคนนะฮะและเราไม่รู้จริงว่าค่ำคืนนี้มีหนุ่มโสดอยู่กี่คนความหวังเดียวของเราในตอนนี้คือต้องการให้มีหนุ่มโสดสามคนในค่ำคืนนี้
ซึ่งยากจังมาตูมแท็กเนี่ย
นะฮะ ก็ต้องมาลุ้น
ไม่เคยเห็นเลยมาตูมแท็กได้หนุ่มโสดสามเนี่ย
อ้าวแต่ตอนนี้เรากำลังจะเปิดเผยสถานะของชายหนุ่มที่คุณเลือกแล้วทำไมคุณเลือกคุณบาสครับ
รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักค่ะแล้วก็มีความแบบจริงใจเขาดูเป็นคนที่ซื่อตรงอะค่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบซับซ้อนหรือว่า
ดูปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดูปลอดภัยอยู่ไหมฮะ
ห้าสิบห้าสิบแล้วค่ะ
เริ่มไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะแต่เราก็ยังต้องลุ้นอยู่นะ
ค่ะ
ชูป้ายขึ้นมาครับกูรูทั้งสี่ท่านครับยืนยันความคิดของคุณต่อคุณบาสด้วยการชูป้ายขึ้นมา
ไม่โสดแสดงว่ามันเล่นละครเก่งมาก
เอามาตูมก็มั่นใจก็ชูมันหนักแน่นหน่อยสิ
ถ้าไม่โสดมันเล่นละครอะไรขนาดนั้นนะขบเบ็ดซ้อนขบเบ็ดเลยเหรอ มันเป็นเล่นซ้อนละครซ้อนละครไปอีกช่องวันต้องเซ็นสัญญาร้อยปีนะกับไอ้คนนี้
เดี๋ยวได้รู้กันนะและความเห็นล่าสุดของผู้ชมในสตูดิโอที่มีต่อคุณบาสก็คือ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โสดสูงมากครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะรองลงมามีเจ้าของ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และไม่มองหญิง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะความหวังเดียวของเราในตอนนี้ครับต้องให้ค่ำคืนนี้มีหนุ่มโสดสามคน หวังว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้มาเอาใจช่วยสาวโสดไปพร้อมกันครับ และนี่คือธาตุแท้ของคุณบาสครับ
เฮ้ยเมื่อไหร่บาสมันจะกลับจากนครปฐมเนี่ย
เออนั่นดิรถติดเหรอเออนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
ใช่มันบอกจะกลับวันนี้นี่
โอ้โห โหรอนานแล้วเนี่ย
ใช่
เมื่อไหร่จะมา
จะได้กินข้าวไหมเนี่ย
มันมันคุยกับมึงอ่ะ
เออก็มันบอกมันจะกลับเวลานี้นานแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กลับมาแล้ว เอาของฝากมาให้ด้วย
โอ้ยมีของฝากด้วย ของฝากของฝากเฮ้ย
นี่ส้มโอหวาน
ส้มโอหวาน
อันนี้ข้าวสารขาว
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าแล้วมีอะไรอีกอะ
แล้วก็มีลูกสาวงาม
ลูกสาวงามไหนอะ
อยากได้ไหม
อยากได้ดิ
จะอยู่ไหน
ก็โอเค
อยู่นี่ไหนนี่ไม่งามไม่ใช่งาม อันนี้ก็ไม่งาม ไม่งามแน่นอนเฮ้ยไหนอะ
เฮ้ยนี่เหรอลูกสาวงาม
เฮ้ยลูกสาวงาม
งามจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยส้มโอหวาน
ข้าวสารขาว
ลูกสาวงาม
โอ้ยนี่มันของดีนครปฐม
ใช่ดีทุกวันเลย
แล้วจะดีกว่านี้รู้ไหมต้องมีอะไร
มีอะไรอ่ะ
มีคุณลูกเกดไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  แป๊บนึง พูดอย่างเงี้ยจะจีบเขาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคนข้างๆนี่ยังไงเคลียร์ก่อนบอกเคลียร์ก่อน
เดี๋ยว
เขาว่าเฮ้ย เฮ้ย เราเลือกใครเราจะเลือกใคร
โสดค่ะ
ถ้าคนไหนโสดได้โปรดเธอ